อยากลงไปเล่นกีฬาสี คนเข้ามาดูแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะโบเองนะคะ วันนี้เพิ่งไปถ่ายละครเพลิงบุญมานะคะของช่อง 3ค่ะ แต่คง on air ปีหน้าเล่นกับแบบพี่เจนนี่ พี่ป้องณวัฒน์น้องเบลล่าอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็วันนี้เสร็จแล้วก็เลยแวะมาที่ออฟฟิศ แล้วก็ผู้จัดการบอกว่าแต่งหน้าสวยให้ไลฟ์สี่ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว <laughs> วันนี้นะคะนี่คือเป็นที่ทำงานของโบค่ะ โบกับ partner นะคะ จริงๆเป็นออฟฟิศของ partner โบ แล้วก็โบก็มารวมออฟฟิศอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งตอนนี้กำลังรกรุงรังมาก พาดู นี่เป็นห้องทำงานของโบกับ partner นะคะ แล้วก็ ที่เห็นที่พื้นตรงนี้เนี่ยกำลังรกรุงรังมากเพราะว่า เดี๋ยวโบกำลังจะทำ เว็บออนไลน์แฟชั่น hub ค่ะ ชื่อว่า NA ก็จะมีขายเสื้อผ้าที่เป็นของแบรนด์ NA ด้วย แล้วก็จะรวบรวมแบรนด์ต่างๆ แบรนด์ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ต่างๆ ที่เป็นของคนไทยนะคะ เข้ามาไว้ในที่เดียวเลย ก็อยากจะเป็นออนไลน์แฟชั่น hub ของสัญชาติไทยอ่ะที่รวบรวมแบรนด์ของไทยนะคะ ทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ก็อยากให้รวบรวมมาที่นี่เพื่อที่จะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ เปิดโอกาสให้ แบรนด์เล็กๆเนี่ยได้มีโอกาสโตด้วย เพราะว่าเขาก็จะได้แบบว่า มีโอกาสในการที่จะมีtraffic ลูกค้าเข้ามาเห็นสินค้าเขามากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่เว็บยังไม่เสร็จค่ะ น่าจะได้ เริ่มเดือนหน้าจำได้ไหมที่โบเคยโพสต์ในแฟนเพจว่าขอให้ช่วยเข้ามาทำ survey แบบสอบถามเรื่องที่โบจะทำเว็บไซต์เกี่ยวกับเสื้อผ้า เนี่ยแหละก็คืออันนี้นะคะ ชื่อเว็บ www.nastyle2016.com นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถเข้ามาได้แล้ว แต่ว่าระบบมันยัง run มันยังอยู่ในช่วง test bug อยู่ น่าจะได้เริ่มเดือนหน้าที่จะเริ่มโปรโมทอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยตรงนี้ก็จะวุ่นวายมาก มีโอกาสคือต้องแบบมาเช็คแบบคุณภาพของเสื้อผ้าค่ะ เช็คดูว่าตัวไหนถ้าไม่โอเคก็ต้องส่งกลับคืนไปให้ที่โรงงานเขานะคะ ก็ข้างนอกก็เป็นทีมงาน ไลฟ์สดเพจค่ะ ทุกคน say hi <laughs> นี่นะคะนี่เป็นแบบ
โอ้โหโคตรน้อย
ฝ่าย artwork นะคะ
ไม่กิฟอย่างเงี้ยมึงทำเองได้พวกเนี้ยถ้าเขา
พี่นัดเข้ามาดู
มีแฟนเพจ Facebook ไหม
พี่นัทเข้ามาดูด้วยนะคะ พี่นัทก็คือเป็น partner โบนะคะ ซึ่งเข้ามาดูไลฟ์ตอนนี้ด้วยเขาคงไม่รู้ตัวว่าเขาโดนไลฟ์อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ นี่นี่นี่โบพามาดูเว็บสวัสดีค่ะ
ดีครับ
นี่เป็นฝั่งโปรแกรมเมอร์นะคะโบไลฟ์สดที่เพจแฟนเพจโบ นี่ค่ะ นี่คือเว็บ
ครับเอ
นี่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 สามารถเข้าไปดูได้นะคะนี่ชื่อเว็บไซต์เห็นหรือเปล่าไม่รู้ คือเข้าไปตอนนี้ก็สามารถซื้อของได้แล้วแหละแต่ว่าเว็บมันยังไม่เสร็จดี <laughs> เดี๋ยวจะเริ่มโปรโมทอาทิตย์หน้าเนี่ยเลื่อนๆลองเลื่อนๆดู นี่ชุดเสื้อผ้าของ NA นะคะ
เป็นแบรนด์ของ NA
ใช่ แต่นอกจากแบรนด์ NA แล้วเนี่ยก็ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายเลยซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้โบก็รวบรวมเป็นพันธมิตรโบก็คือว่าเป็นแบรนด์ที่โบสนิทด้วยอยู่ประมาณเกือบ20 แบรนด์นะคะมาก่อนในเซตแรกนะคะแล้วพอหลังจากที่เว็บเริ่มขึ้นเริ่มโปรโมทแล้วเนี่ยโบก็จะทำการโปรโมทเพื่อรวบรวมให้แบรนด์อื่น เข้ามาอยู่กับเราอีกนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ทำอะไรบ้างคะ
อ๋อตอนนี้ทำเป็น แอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับ
แอปพลิเคชันตัวนึงอันนี้พอดีว่า partner โบเขาก็คือ partner โบก็เป็นเจ้าของที่นี่แหละเขาทำเป็น digital marketing เหมือนเป็นเอเจนซี่ที่เน้นในเรื่องของออนไลน์นะคะก็สามารถทำแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ได้นะคะ
เกี่ยวกับ คนลดความอ้วน
อ๋ออันนี้เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับคนลดความอ้วนนี่ต้องติดตามมันเก๋มากโบลองเล่นแล้วนะคะเดี๋ยวโบจะเอามาโปรโมทอีกที <laughs> ขอบคุณค่ะ ทุกคนกำลังนั่งเงียบกริบสังเกตดูของกินนะ <laughs> นี่คือใส่กันเป็นกะละมังอย่างนี้เลยนะคะ
พี่นัทบอกว่าทุกคนดูตั้งใจทำงานมากค่ะ
ทุกคนดูไม่พูดเลยเพราะว่าไลฟ์อยู่ <laughs> ไม่กล้าเลยนะคะ
เข้าได้แล้วพี่เข้าได้แล้ว
โอเค เราไม่กวนคนอื่นดีกว่านะคะก็เบาๆเบาๆแต่เพียงเท่านี้มีห้องข้างในอีกห้องหนึ่ง
บอกว่าเธอมาพร้อมกับฝน
ใครมาพร้อมฝน โบเหรอ ฝนตกเหรอที่นี่ไม่เห็นตกเลยนี่โบให้ดูวิว ออฟฟิศเราอยู่ตรงรัชดาอุ๊ยขอโทษพูดจาไม่เพราะ อยู่ชั้น30นะคะ นี่ เอาล่ะสำหรับคนที่ดูอยู่นะแล้วใครที่แบบทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองอ่ะขายแบบออนไลน์ IG Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะ อยากมาร่วมอยู่กับเว็บ ออนไลน์แฟชั่นฮับของเรา nastyle2016.com เนี่ยได้เลยนะคะเราคิดค่า GP นะคะแค่ 20% เท่านั้นแล้วก็คือไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะก็สามารถสมัครแบบติดต่อเข้ามาแต่เราอาจจะเลือกขอเช็คดูคุณภาพสินค้านี่นั่นนู่นอะไรนิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันโอเคเนี่ยก็สามารถแบบ เอาสินค้ามาลงกับเว็บเรานะคะแล้วก็ จะโดนหักเปอร์เซ็นต์ก็ต่อเมื่อมีการสั่งซื้อแล้วเท่านั้นก็คือจริงๆโบก็มีความตั้งใจที่จะทำเว็บนี้เพราะว่าโบก็อยากจะช่วยเหลือ ช่วยคือแบรนด์ใหญ่ๆอ่ะเขาได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าสำหรับแบรนด์ใหญ่เขาก็จะได้ขยายฐานตลาดมากขึ้น เพราะว่าโบก็จะโปรโมท ทั่วประเทศรวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับแบรนด์เล็กๆอันนี้สำคัญมากโบก็อยากให้คนที่เหมือนแบบบางคนขายแค่ทาง IG อย่างเดียวเพราะว่าใช้ Facebook ไม่เป็นหรือว่าทำเว็บไซต์ไม่เป็น บางคนขาย Facebook อย่างเดียวไม่ถนัด IG ไม่ถนัดเว็บไซต์นะคะ ก็ถ้ามารวมอยู่ในเว็บของเราเนี่ยก็คือ Partner Bo เขาทำบริษัท digital marketing อยู่แล้ว เขาก็ถนัดในการทำการตลาดออนไลน์นะคะ ทุกช่องทางที่เป็นการตลาดออนไลน์ ทั้งหมดเพื่อที่จะรวบรวมคนให้เข้ามาในเว็บ มีโอกาสมาเห็นสินค้าเราให้มากที่สุด ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะไลน์มาได้ที่ @nastyle เขียน นี่ มาได้ที่นี่ แต่ส่วนใหญ่คนที่ดูเพจเนี้ยน่าจะเป็นหนุ่มๆ เอาเป็นว่าหนุ่มๆ คนไหนที่มีแฟนหรือคนรู้จัก ขายเสื้อผ้าออนไลน์ หรือออฟไลน์ หรือ ทำร้านเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าอะไรอยู่ก็แล้วแต่จะเล็กจะใหญ่นะคะ สามารถติดต่อมาได้หมดเลยนะคะ บ๊ายบาย